สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มากินเนื้อย่างกันจ้า วันนี้หลานเขยกับหลานสาวมาหานะจ๊ะเนาะนี่หอมๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะเนาะ ไปเราไปกินกันเลยจ้า พี่น้องเสร็จแล้วทีนี้ หั่น หั่นหั่นแล้วสิได้ไปกิน ปาด นี่น่ากินไหมล่ะนี่
ตุน
โอ้โห เดี๋ยวหั่นเดี๋ยวไปกินกันพี่น้อง ให้หลานเขยหั่นนะคะ
มีน้ำจิ้มครับ
น้ำจิ้มก็มี
เดี๋ยวใส่ดีเพิ่มจักหน่อย
ค่ะ
มันบ่ขม ต้องเอาขมๆตัว
แจ่วขมใช่ไหมล่ะ ใส่ดีเข้าไปเนาะ
ดีสดดีแท้
แต่ว่าของจินจะใส่แบบบ่ใส่ดีเนาะอีกถ้วยหนึ่งแยกกัน นี่ปาดใส่ดี ขมๆเลยเนาะ
ขมคักบอกเลย
<laughs> กินขม หอมหอมใส่พริกไทยเนาะ หลานให้ได้กินหลานเขย ใส่พริกไทยหอมๆเลยพี่น้องอู้ย่างใหม่ๆกินกับข้าวเหนียวนี่
ไปรอได้เลย
สุดยอด เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะจ้าเนาะ นี่พี่น้องเสร็จแล้วเราจะกินกันแล้วนี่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 เนื้อย่างหอมๆเลย ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจึงได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ขอบคุณครับ
หลานสาวกับหลานเขยมาหาเนาะจ้ะมื้อนี้ไปกินกันเลย เดี๋ยวจินให้หลานเขยติดไม้เนาะจ้ะเนาะ
ติดตาม
ไปกินกันเลยหลานสาวชื่อตักกับ
มาครับ
ชื่อติ๊ก
ติ๊ก <laughs> พี่สาวก็ชื่อตักกินกันเลยเรียกสับกัน ติ๊กกับแจ็คโอเคไปกินกันเลยจ้า
แจ็คครับ มาครับจวดจวดครับ
กินน้ำมองนี้แหละจ้ะ
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวน้ำ อ่ะติ๊กกินเลย โอ้เนื้อย่าง แจ่วมีแจ่วอันนี้เป็นแจ่วขมติจ้ะนี่ ของร้านเคยว่านี่
ขมครับ
แจ่วขมกินกับกินแจ่วธรรมดากับหลานสาวเนี่ยอ่ะกินติ๊ก
ไปครับจวด
นี่เลย
บ่เว้าหลายเลยผม <laughs> จวดอย่างเดียว
เพิ่งได้หยุดงานก็เลยมา หา บ่เห็นหน้าจริงบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะมา ติ๊กข้าว
คือเงียบไปไหมอีกตัว
บ่เหยียบดอกเอากินเลย ผักก็มี ผักซี่ต้นหอมเลยจ้ะลืมบอก หั่นมาเบิดย่างหลายเลยคุณน่ะชิ้นใหญ่ๆแซ่บเลย หอมพริกไทย
กินอย่างเดียวได้ผม
แซ่บมาก หอมพริกไทยเนาะ
หอม
คุณพี่น้องเอ้ยยั่วๆหน่อย <laughs> เพิ่งได้หยุดงานกันเลย มาเที่ยวแวะมาเอาของนะแวะมาเอาข้าวสาร ฝากมาจากบ้านนอกนะจ๊ะ ติดกินกินหลายๆเลย
จึงได้กินเดียน หลายเป็นจึงได้กินเดือ ถึงบ่
ถึงเอาไว้นั่นแหละ ผักหอม หิวข้าวพี่น้องมาย่างเนื้อกินกันเลย
ข้าวเช้าข้าวเที่ยง
เขาแรงเขาแรง <laughs> บายแล้ว
แซ่บมากเลยจ้า
อยากตั้งแต่5 โมงพุ่น มาแล้ว
5 โมงเช้ามีข้าวเที่ยงด้วยพี่น้องข้าวเที่ยง นี่เลย จิ้มจิ้มแจ่ว
เบาบ่แก้วคม
ได้บีหลายโพด
นี่ครับ
ทั้งบีทั้งพริก
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีข้าวเหนียวกันนึ่งเองฮ้อนๆเลยพี่น้อง โอ้ยสุดยอดแซ่บ
นะครับข้าวเหนียวร้อนๆ
ข้างขาใกล้จ้ะ หอมดี โดนๆมาเที่ยนึงนะจ๊ะเนาะเห็นมาเฮ็ดให้กินเลย เนื้อย่างเนื้อติดมัน
อ่ะเพื่อนผักเนี่ย
เบบี้คอร์
คือผักกาดแก้ว
คล้ายๆจิ้มจิ้มจิ้ม เนื้อย่าง
พริกเผ็ดตัวละ
เดี๋ยว
เผ็ดดีขนาดพริก
คนจะมาพริกใจ
โอ้โหเนื้อ1 โลสิ
โลหนึ่ง
มาเด้อพี่น้องเลยเป็นโลเลย
เนื้อแพงกินหมูเนื้อหมูกินแพง
เดี๋ยวนี้หมูแพงก็เนื้อเหรอ
แม่น
ไม่เข้าใจหมูคือแพงวะเนาะ ตัก
อืมบินั่นกลับบ้านเขาต้องกินหมูกระทะ
ใช่ไหมแพงแค่ปีใหม่เนี่ยเนาะ
แม่น
จิ้มจิ้มจิ้ม นี่เลยพี่น้องเลย
คือบ่ลองขมเบิ่งนี่
ผักซี่ก็ถูกเนาะโอ้ผักถูกเนาะตอนเนี้ย
งามคัก
กำละ10 บาท
ตอนนั้นโอ้ยแพงมาก
ผักชีโคตรงามอะบอกเลย
เนาะ
10 บาทกำบักใหญ่
เฮ็ดงานอยู่ กับน้องชายแหละแต่ว่า บ่ได้มาหาจักเที่ยหม้องเดียวกัน
เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ กด Subscribe ช่องอิหยังก็
จินพาแซบ
กินพาแซ่บครับ
เป็นป้าแล้วเนี่ยเป็นป้าหรือเป็นยายก็บ่รู้แล้วเนาะ
แซ่บอีหลี ช่องเพิ่นนี่สมคำล่ำลือเลยแซ่บอีหลี กินพาแซ่บ หยุดบ่ได้
แซ่บๆเลยมาเลยพี่น้องเลย ไปท่านกินข้าว
ใจอยากกินคำใหญ่ๆคือบ่าวเฒ่าเลย
<laughs> เอาจัดไปเลย
โอ้ยมันใหญ่เบิด เรากินคำใหญ่ดิยอม
คำนิดหน่อยเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่หรอกมั้ง เนาะ เบบี้คอร์สนี่เด้แก้มเข้าไปเลย โดนๆมาจัดหนักเลยใช่ไหมล่ะอู้ ต้องเด็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ลูกหลานเหลนหลน บ่ค่อยได้มานะโดนๆมาเที่ยนึงนะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสก็มากิน นำกันเรื่อยๆ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกคน
บ้านก็ บ่ได้กลับปีใหม่บ้านก็บ่ได้กลับมางานหลาย
พริกเอาแตงมาดิ
โอ้โหบักแตงกันเลย ต้องคนติดไหมเหรอ ไปแล้วค่ะพี่น้อง เยอะมากเลย คลิปมันยาวนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้หลานเขยกับหลานสาวกิน ก่อนไปจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
ครับ สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย